ปีกเป็นปัญหาโค้ชไม่เข้าใจดาร์บี้แมตช์อะไรทำให้ยางแตกวันนี้เราจะมาคุยกันหลังเกมกับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งหนึ่ง วันนี้เป็น reaction หลังเกมที่บอกตรงๆว่าโคตรเจ็บปวดนะครับ Sunderland 1 Newcastle 0 ที่ Stadium of Light และผมจะพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยเนี่ยว่าวันนี้คือฟอร์มที่ไร้ใจที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยเห็นในดาร์บี้แมตช์มา เราไม่ได้test ผู้รักษาประตูของซันเดอร์แลนด์เลยสักครั้งเดียวนะครับ นั่นน่าอายมาก ไม่ว่าจะอ้างอะไรเนี่ยสุดท้ายก็หนีความจริงไม่พ้น โทนเกมมันถูกตั้งไว้ตั้งแต่วอร์มอัพแล้ววันนี้นะครับแฟนซันเดอร์แลนด์เนี่ยฝั่งเซาท์เอนเนี่ยเชียร์แล้วก็แซวเราทุกช็อตที่ผู้เล่นของเราเนี่ยยิงพลาดกอร์ดอนนีลังกาบรูโน่ไมลี่โวทมาเดอร์เนี่ยที่ยิงใส่รัดดี้กับกิเลสพีตอนซ้อม เสียงเฮนะครับก็มาเป็นระลอกและพอเกมเริ่มเนี่ยมันก็กลายเป็นลางร้ายที่ซึมเข้าเกมแบบช่วยอะไรไม่ได้ โอกาสสุดท้ายที่ เป็นประตูเนี่ยก็ดันเป็นลูกโหม่งของโวทมาเดอร์ที่โหม่งย้อนสกัดเข้าไปชนคานแล้วก็เด้งข้ามเส้นเข้าไป ไม่ใช่ฝั่งที่เขายิงใส่เราวันนี้เนี่ยทุกอย่างเลยเจ็บมากขึ้น วันนี้แท็กติกของเลบิสนะครับเขี้ยวจริงๆ เขาจัดทีมมาสู้เต็มที่แบบ 4-3-3 ไม่ถอยลึก หรือใช้หลัง 5 อย่างที่เขามีหลายคนหลายคนคิด ช่วงครึ่งแรกเนี่ยตอนกลางๆเกมเราก็ได้press บุกดักบอลสูงได้หลายครั้ง แต่คำถามใหญ่ๆ คือแล้วเราเนี่ยไปยังไงต่อจังหวะสุดท้ายเนี่ย ก็ยังไม่มีคุณภาพเหมือนเดิม เปิดช้า เปิดชุ่ย เลือกล็อก แบบผิดที่ผิดเวลาเหมือนเดิม ขณะที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเลือกที่จะเล่นบอลง่ายๆ เน้น set piece เน้นความเร็วไล่บี้ จนได้ประตูนำตั้งแต่ครึ่งหลังตามที่เขาต้องการ พอเขานำเนี่ยเรบิสก็ ปรับเกมบริหารจังหวะประคองเกมพูดกันตามตรงคือเขาชนะเกมมากับเราในรายละเอียดเหนือฮาวจริง ๆ ในวันนี้ การเลือกตัวของเราเองนะครับ วันนี้ก็เป็นประเด็นไมลี่นะได้ออกสตาร์ทแทนโจลินตันที่ยังไม่เต็มร้อยอันนี้ผมก็พอเข้าใจ แต่การให้ แอนโทนีอิลังกาปล่อยให้ฮาวิบานเนี่ยที่กำลังร้อนเป็นดาวซัลโวร่วมเนี่ยนั่งข้างสนามมันคือ การเดิมพันที่แพ้ตั้งแต่วินาทีแรก อิลังกาเนี่ยดูเหมือนคนที่ขาดทั้งความมั่นใจทั้งไอเดีย และคุณภาพบอลสุดท้ายหลายครั้งนะครับเราเนี่ยพังตั้งแต่บอลจังหวะ2ที่ไปถึงเขาพอเปลี่ยนเป็นเมอร์ฟี่เนี่ยนาทีที่ 60 กว่าๆเนี่ยเกมริมเส้นก็เริ่มมีชีวิตชีวา แต่ก็มันก็ช้าเกินไปแล้ว แบบนี้ถามจริงๆเกมระดับเนี้ยทำไมเราไม่เริ่มจากคนที่ฟอร์มกำลังดี ผมคิดว่าเกมแบบนี้เนี่ยฮาวต้องอัดเต็มที่เกมที่มีความหมายมากกับแฟน อาจจะมากกว่าชัยชนะในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ได้ทำแบบที่ เราอยากเห็นวันนี้ กอร์ดอนวันนี้ก็ไม่รอดนะครับ วันนี้ไม่ประกายเลย จังหวะ1ต่อ1เนี่ยไม่ผ่าน บอลแรกเนี่ยจับบอลยาวแบบโคตรยาวเลยดีกว่า เบรกจังหวะเพื่อหลายครั้ง ส่วนวันนี้โทนาลี่นะครับผมด้วยพูดด้วยความเคารพเนี่ยคลาสเนี่ยเขามีแน่นอน แต่ฟอร์มตอนนี้เนี่ยมันหลุดไปเขาดูไม่มั่นใจเล่นช้า แล้วมันก็ย้อนกลับไปสู่คำถามเดิมๆของเราคือเมื่อผู้เล่นแกนหลักเนี่ยเล่นไม่ดี เรามีแผนสำรองหรือเปล่า วันนี้คำตอบก็คือไม่มีนะครับอีลังกาเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยผมถอดแม่งตั้งแต่ 10 นาทีแรกแล้ว นี่รอสักกว่าจะเปลี่ยนเกมมันก็ตึงไปแล้วครับ ผมเห็นคำสัมภาษณ์หลังจากเกมว่าความทุ่มเทเนี่ยเรามีแต่คุณภาพเนี่ยวันนี้ไม่มี ขอโทษนะครับ ถ้ามีความทุ่มเทจริงๆเนี่ยเราต้องสร้างโอกาสดีกว่านี้ ต้องยิงตรงกรอบบ้าง ต้องมีช่วงที่อัดเขาคืนจนเขาหายใจไม่ทั่วท้อง แต่วันนี้เนี่ยเราไม่มีช่วงนั้นเลย ทั้งที่นี่เนี่ยคือดาร์บี้แมตช์มันควรเดือดตั้งแต่นาทีแรก ไม่ใช่รอให้โดนก่อนแล้วค่อยมาสะดุ้งตื่นแล้วก็ตื่นตัวหลังจากโดนไป ยอมรับกันตรงๆนะครับ เกมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสสวยๆเยอะทั้งสองฝ่าย แต่ฝั่งซันเดอร์แลนด์เนี่ยมีความที่อยากชนะมากกว่า นั่นคือประโยชน์ที่แทงใจที่สุดของผมวันนี้ เขาลงไปชนะบอล 50-50 เข้าปะทะก่อนเราทุกครั้ง ตะโกนปลุกคนดูข้างสนามวิ่งตามซ้ำแม้บอลหลุดเท้าไปเนี่ย พวกเขาทำทุกอย่างที่สิ่งที่ควรทำในดาร์บี้แมตช์ ขณะที่เราเนี่ยเหมือนรอให้บอลมาตกที่ตีนตัวเองมากกว่า แล้วเล่นแบบชิลมาก ไม่มีใครจุดไฟในสนามช่วงท้ายก็มีฮือฮากันทั้งสนาม เพราะช็อตที่วิลล็อกเข้าปะทะผู้รักษาประตูเนี่ย พอสิ้นเสียงนกหวีดเนี่ยสนามทั้งสนามก็ระเบิดเสียงดีใจ มันแทงใจเพราะเราไม่เคยบังคับให้เกมไหลไปในทางที่เราต้องการเลยในวันนี้ เรื่องเลือกตัวนะครับ เปลี่ยนตัวเนี่ยก็ต้องพูดว่าวิลล็อกเนี่ยถูกส่งมาก่อนแรมซี่ทั้งที่ฮาวเนี่ยก็เพิ่งซื้อแรมซี่มาแสนแพง เพื่อเพิ่มเติมความคมจากแดนกลางนะครับ แต่กลับไม่กล้าปล่อยเขาลงมาสนามสร้างความแตกต่าง ในขณะที่ฝั่งซ้ายเนี่ยเรามีฮาวิบานนั่งดูเกม คือคนที่ควรต้องอยู่ในสนามตั้งแต่ต้นสนามมากกว่า ถ้าเราอยากได้ประตูในเกมที่ตึงแบบนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยกลัวผิดพลาด กลัวเจ็บตัวมากกว่าที่จะกล้าชนะ ถ้าฮาวนะครับเข้าใจแฟนในวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องอัดเต็มสูตรแน่นอน เพราะมันคือดาร์บี้แมตช์ที่เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับเมืองนี้ รายละเอียดหน้างานนะครับก็แย่ตั้งแต่นาทีแรก การจับบอลยาวจ่ายเสียประสานงานฟูลแบ็กเนี่ยไม่ลงตัว compact หลังหลุด จนปล่อยให้ซันเดอร์แลนด์ตั้งบล็อกได้ในแดนเราเองนะครับ มิติการจบสกอร์เนี่ยก็แทบจะไม่มีช็อตยิงเนี่ยครั้งเดียวที่ได้ยิงเสียงชนคานก็คือลูกที่ โวลติมาเดอร์มง ชนคานของเราเองเข้าไป แล้วเวลาพอขยับใกล้สิ้นสุดเนี่ยเสียงล้อจากสแตนเจ้าบ้านก็ยิ่งดังขึ้น เหตุการณ์ดาร์บี้เก่าๆนะครับก็ทำให้ค่ำคืนนี้หนักหนาขึ้นแน่นอน สุดท้ายนะครับผมไม่ได้บอกว่าแพ้ดาร์บี้แมตช์เนี่ยแล้วโลกต้องแตก แพ้ได้ครับฟุตบอลเนี่ยแพ้ชนะกันได้อยู่แล้ว แต่แพ้แบบไร้ใจ แพ้แบบปล่อยให้เกมไหลผ่านไปเฉยๆเนี่ย นี่สิที่รับไม่ได้ ถ้าคุณใส่เสื้อทางขาวดำนะครับ ลงสนามเกมนี้เนี่ยคุณต้องเล่นให้คนทั้งฝั่งไทยเห็นว่า คุณสู้ทุกจังหวะ วันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยขณะเดียวกันเองเนี่ย เราก็ต้องซื่อตรงกับตัวเองด้วยว่า ซีซั่นนี้เนี่ยเราชนะเกมดีๆ 2-3 นัด แล้วก็ใช้ชนะเหล่านั้นน่ะปิดรอยร้าวชั่วคราว แต่แทนที่จะซ่อมราก ของปัญหานะครับ เรื่องเกมรุกสุดท้ายเนี่ย เรื่องกล้าปรับแผนระหว่างเกมเนี่ย เรื่องการเลือกตัวให้ตรงฟอร์ม จากตรงนี้ไปนะครับผมอยากเห็นความกล้าหาญในทีมชีตตั้งแต่นัดหน้า ถ้าบานฟอร์มกำลังมาเนี่ยเขาต้องได้ออกสตาร์ทไทยลังกาขาดความมั่นใจเนี่ยให้เขารีเซ็ตข้างสนามก่อนอย่าฝืน ถ้าไมลี่พร้อมวิ่งพร้อมกัดให้เด็กมันลงไปสร้างพลัง ถ้าโจลินตันยังไม่ไหวเนี่ยก็อย่าฝืน และที่สำคัญเนี่ยเราต้องมี plan B จริงๆ เวลาบุกไม่เข้า เปลี่ยนทรงเปลี่ยนโครงสลับเบอร์ 8 เป็นเบอร์ 10 ชั่วคราว ดันบล็อกสูง หรือเปลี่ยนวิซ่าลงมาเร็วกว่านี้ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวต่อตัวแบบเหมือนเดิม แล้วก็หวังผลต่างที่ ไม่มีผลเลยเลย ส่วนกองหน้าครับวันนี้บูทมาเดอร์ก็ โคตรซวยบอกจริงๆแล้วก็ผิดพลาด แต่นั่นก็ไม่ใช่ความผิดของเขาคนเดียวนะครับ เราก็ไม่เคยป้อน บอลคุณภาพให้เขาเลยในเกมนี้ การรีดศักยภาพของเขาเนี่ยก็คือหน้าที่ทั้งทีมไม่ใช่ปล่อยให้เขายืนหิวอยู่หน้าประตูนะครับ แล้วเราก็ตัดสินเขาไม่ได้นะครับกับ การสัมผัสบอลแค่2-3ครั้งในทั้งเกมเนี่ยพูดกันแบบนี้นะครับดาร์บี้แบบนี้เนี่ย มันควรไม่จบด้วยคำว่าไปเกมหน้าอย่างเดียวพรุ่งนี้เนี่ยทั้งสนามซ้อมเนี่ยต้องเริ่มตั้งคำถามว่าเราใจถึงพอหรือยัง รวมถึงทีมสตาฟว่ากล้าปรับ พอหรือยัง ถ้าคำถามยังตอบไม่ได้นะครับก็ถึงเวลาที่มันต้อง เปลี่ยนอะไรสักอย่าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าคุณคิดยังไงว่าส่วนไหนคือปัญหาหลักในวันนี้ การเลือกตัวหรือความกล้าในจังหวะสุดท้ายเนี่ยหรือทั้งสองอย่างที่คุณเห็นต่างใส่มาเต็มๆได้เลยนะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ บอกจริงๆว่า ยังไงก็เชียร์นิวคาสเซิลแต่ก็โคตรเซ็งผมคิดว่ายังไงแม่ง วันนี้น่าจะอัดซันเดอร์แลนด์แต่ก็ไปโดนเขาอัดซะ ยังไงก็ยังเชียร์ทีมรักต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปละฟิว